ม่านหัวใจรักร้ายตอนที่ 26 ต้องระวัง มาร์คแกลนมาเจอกับลูกชายของศาสตราจารย์มานพที่โรงพยาบาล เห็นชายหนุ่มตัวสูงผิวขาวหน้าตานั้นหม่นหมอง มาร์คฝืนยิ้มทักทายคนแปลกหน้าด้วยเสียงอันราบเรียบ สวัสดีครับ คุณคงเป็นคุณอิด ผมมาร์คแกลน อิดเป็นชาวไทยที่ตัวสูง เขาสูงพอๆกับมาร์ค เมื่อมายืนเผชิญหน้ากันตรงบริเวณที่นั่งตรงโถงทางเดินของโรงพยาบาล ผมอิดไม่คิดมาก่อนว่าพวกคุณจะทำให้ครอบครัวผมถึงกับอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านได้ขนาดนี้ น้องสาวผมตายไปแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีกล่ะคุณแกลนมะลิต้องตายไป หนำซ้ำยังต้องตกอยู่ในฐานะฆาตกรโรคจิตอีกหรือไง อิดเอ่ยด้วยเสียงอันราบเรียบ ท่าทางเขาควบคุมอารมณ์ได้ดีทีเดียว แม้ว่าในตานั้นยังคงสับสนไม่น้อย แน่ละเป็นใครก็คงคาดไม่ถึงว่าน้องสาวตัวเองที่โตมาด้วยกันนั่นจะกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ร้ายกาจได้ขนาดนี้ ผมเสียใจครับคุณอิดที่เรื่องเป็นแบบนี้ แล้วนี่คุณพ่อคุณเป็นไงบ้าง ท่านแก่แล้วต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ คุณคิดว่ายังไงล่ะมะลิเป็นลูกสาวคนเดียว เป็นน้องสาวคนเดียวของครอบครัวผม คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณแกลน คุณส่งคนบุกรุกบ้านผม อิดจ้องเขาด้วยความไม่พอใจ จนมาร์คต้องลอบถอนหายใจ เขาพยายามลดเสียงให้อ่อนโยนลง เข้าใจการสูญเสียของชายหนุ่มคนนี้ได้ดีทีเดียว เขาคงคาดไม่ถึง เพราะไม่รู้เรื่องราวใดๆเลยที่เกี่ยวกับเจนิตา มะลิกำลังจะเรียนจบไม่กี่เดือนนี้ เธอจะเป็นหมอนักวิจัยคนแรกของเมืองไทย ที่จะมีผลงานช่วยเหลือคนป่วย โรคมะเร็งอีกตั้งหลายพันคนในประเทศเรา ช่วยคนเจ็บคนป่วย ไม่ให้ต้องทรมานกับโรคร้าย ผมเข้าใจครับคุณอิด แต่ผมอยากให้คุณดูนี่ก่อนได้ไหม คุณอาจไม่เชื่อที่ผมพูดทั้งหมดก็ได้นะ แต่นี่เป็นแค่หลักฐานที่ทางคนของผมเก็บส่วนที่เหลือได้ หลังจากที่เจนิตาทำลายมันทิ้งทั้งหมด มาร์คส่งบางอย่างให้ชายหนุ่มดู เขาเซลงไปนั่งกับเก้าอี้ยาว ทำท่าอึ้งอยู่นานทีเดียวเมื่อได้เห็นบางอย่างในนั้น มาร์คเลยพูดต่ออีกว่า อีกอย่างหนึ่งเจนิตายังไม่ตาย ศพที่พบนั่นไม่ใช่เธอ เป็นเพื่อนของเธอที่ชื่อนิพา นิพารู้เรื่องที่เจนิตาวางสารพิษฆ่าเพื่อนเธอ วันที่เธอไปทานข้าวที่ชีต้าภัตตาคาร นิพาสงสัยเรื่องนี้เลยโทรมาถามเธอ มันทำให้เจนิตาต้องปิดปากเธอ ได้ประโยชน์สองต่อ คือทำให้เราเข้าใจผิดว่าเจนิตาตายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ ผมนึกว่าผมฝันซะอีก มาร์คเลื่อนตัวเองลงนั่งอยู่ข้างๆชายหนุ่มผู้นี้เห็นอิดนั้นยกมือเสยผมตัวเองด้วยความตื่นตระหนกกับภาพที่เห็นในจอนั้นมันยืนยันได้ดีทีเดียวภาพวิดีโอเคลื่อนไหวที่เจนิตานั้นกำลังร่วมรักกับอิดในห้องนอนของเขานั้นดุเดือดเลือดพล่านและชัดเจนยิ่งกว่าอะไรซะอีก เครื่องนี้แม็กกี้เจอในห้องของเจนิตาเธอคงลืมเครื่องนี้ เธอบันทึกไว้ในไดรฟ์ส่วนตัวคนไม่รู้รหัสก็คงดูไม่ได้มันเซฟไว้หลายชั้นมากทีเดียวแต่แม็กกี้เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เจนิตาทำแบบนี้กับคุณตลอดเวลาเธอติดตามดูความเคลื่อนไหวในบ้านของคุณผ่านกล้องที่เธอติดตั้งเอง เธอต้องการน้องชายอีก2 คนของคุณนั่นด้วยแต่ยังไม่มีโอกาสเท่านั้น อิดกลายเป็นคนใบ้ไปแล้วเขานั่งเงียบปล่อยให้มาร์คพูดอยู่คนเดียวผมผิดเองเจนิตาหลงรักผมเธอต้องการครอบครองผมและต้องการกำจัดเอวาน่าภรรยาของผม เรื่องที่เอวาน่าโดนทำร้ายที่หัวหินนั่นก็ฝีมือเธอ เธอส่งคนร้ายไปเพื่อฆ่าเอวาน่าโชคร้ายที่มันเจอผมซะก่อนเจนิตาเลยต้องปิดปากคนร้ายด้วยสารพิษของเธอ มันไร้หลักฐานเพราะสารพิษที่เธอสร้างขึ้นมานั่นมันอยู่ในร่างกายได้ไม่นานก็สลายไม่มีเหลือตกค้างในกระแสเลือดเลยด้วยซ้ำผมไม่อยากจะเชื่อเลยมะลิทำแบบนี้ได้อย่างไรผมรักเธอเหมือนน้องแท้ๆ อิดเอ่ยด้วยเสียงอันสั่นพลา ผมเข้าใจว่าเธอทราบความจริงเรื่องที่เธอเป็นลูกที่ขอมาเลี้ยงนั้นนานแล้วสิ่งที่เธอทำน่าจะมีผลมาจากการสกัดสารพิษพวกนั้น ก็เป็นได้ เคยมีนักวิจัยเรื่องยาล้างความทรงจำมันทำให้คนผลิตมันนั้นเลอะเลือนไปหลายสิบปีทีเดียว การวิจัยทุกอย่างต้องระมัดระวังให้มากต้องหมั่นบันทึกพฤติกรรมของนักทดลองด้วยในแลบของผมที่บอสตันเคยเจอปัญหาด้านนี้บ่อยๆพวกเราต้องแยกกันเป็นหลายทีมเพื่อค้นหาข้อบกพร่องของสารที่ต้องสกัดนั่น แต่มารีจะฆ่าเพื่อนเธอทำไมผมไม่เข้าใจอยู่ดีส้มก็มีแฟนแล้ว เท่าที่ผมรู้มาส้มกับมะลิคบกันมาตั้งแต่เรียนหนังสือชั้นม.ต้น มาร์คยิ้มมุมปากเล็กน้อยกว่าจะดึงเครื่องเล่นนั่นออกจากมือของอิดเขาเลื่อนหาอีกไฟล์หนึ่งเพื่อเปิดมันก่อนส่งให้อิดดูอีกครั้ง ผมบอกคุณก็ได้ว่าผมมีความสามารถที่คนอื่นไม่มีคือรู้สิ่งที่คนอื่นคิด คุณส้มเธอชอบผมทันทีที่เจอหน้าวันนั้นผมเดาว่าเธอคงมีปากเสียงกับเจนิตาตอนทานข้าวทำให้เจนิตาโกรธเลยวางยาเธอ ส่วนคุณนิพาอย่างที่ผมบอกไปแล้วเธอสงสัยว่าเจนิตาจะวางยาคุณส้มเลยโทรมาถามทำให้เจนิตาต้องกำจัดเธอเพิ่มอีกคน อิดก้มหน้ามองภาพวิดีโออีกครั้งก่อนจะเบิกตากว้างดวงหน้าของชายหนุ่มคนนี้แดงก่ำเขาเห็นภาพที่มาร์คกำลังนอนหมดสติอยู่บนเตียงของเจนิตา ในห้องแปลกๆที่ไหนสักแห่ง เจนิตานั้นลวนลาม ทั้งที่เขาได้แต่นอนตาปลืออยู่อย่างนั้น นี่คงไม่ใช่ภาพตัดต่อแน่ๆเชื่อใจได้เลยคุณอิดนั่นผมตัวเป็นๆผมไปหาพ่อของคุณพร้อมกับเจนิตาเย็นวันก่อนและโดนเธอวางยาพร้อมกับพ่อของคุณที่หลับไม่รู้เรื่องแต่เจนิตาเธอรู้ว่า ผมให้คนสอดแนมเธอเธอระเบิดรถตู้ของเราด้วยโชคดีที่คนของผมออกมาได้ก่อนที่มันจะระเบิดงั้นคงจะแย่กว่านี้ผมไม่เข้าใจอยู่ดีมะลิสร้างห้องลับพวกนั้นได้ยังไงโดยที่พ่อผมหรือคนในบ้านไม่รู้เรื่องเลย มันต้องใช้เงินมหาศาลเลยนะนั่น และอุปกรณ์พวกนั้นผมไม่คิดว่าเด็กเรียนแพทย์ด้วยเงินทุนของรัฐบาลอย่างมะลิจะมีเงินจ่ายเพื่อซื้อของพวกนี้ เธอติดต่อกับคนบางกลุ่มขายยาให้คนพวกนั้นในราคาที่ค่อนข้างสูงเรื่องนี้ผมจะให้ทีมของผมตามหาทีหลัง ตอนนี้คือผมอยากให้คุณกับทุกคนในบ้านระวังตัว เจนิตาคงต้องการเก็บหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเธอเธออาจจะกลับมาเพื่อฆ่าทุกคนและทำลายหลักฐานอะไรก็ตามที่จะโยงใยไปหาเธอได้ อิดผุดลุกพรวดชักสีหน้าใส่เขาอย่างกราดเกรี้ยวไม่น้อย มะลิไม่มีทางทำแบบนั้นมะลิจะฆ่าพ่อได้ยังไงผมกับน้องชายเป็นครอบครัวของเธอพวกเราเลี้ยงเธอมาทั้งชีวิตคุณแกลนคุณบ้าไปแล้ว มาร์คยักไหล่เล็กน้อย ไม่รู้สินะผมแค่ชอบป้องกันไว้ก่อนคุณไม่เชื่อก็ตามใจผมจะขอเยี่ยมพ่อของคุณได้ไหม ผมเกรงว่าจะไม่ได้พ่อคงรับไม่ไหวถ้าทราบเรื่องนี้ งั้นก็ขอหลักฐานคืนผมนี้ผมแค่ให้คุณดูเพื่อยืนยันว่าเจนิตานั้นเป็นคนป่วยที่ต้องรับการรักษาโดยด่วนผมเกรงว่าพวกคุณจะไม่ปลอดภัยเจนิตาเป็นบุคคลอันตราย อิดมองหน้าเขาก่อนจะทรุดนั่งลงอีกครั้งเขากุมหัวตัวเองไว้นานทีเดียว ผมนึกว่าผมฝันไปเรื่องที่มะลิทำกับผมนั่น ผมพยายามคิดตั้งหลายวันแต่ก็หาคำตอบไม่เจอ ผมหลงนึกไปว่าตัวเองหมกมุ่นกับเรื่องงานมากเกินไปไม่ได้ขึ้นเตียงกับสาวๆเลยทำให้ฝันฟุ้งซ่านไปแบบนั้น แต่สาบานได้ว่าผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับมะลิ มะลิเป็นน้องพวกเรารักเธอเหมือนน้องแท้ๆอาจจะเป็นเพราะเป็นผลมาจากสารสกัดพวกนั้นที่ทำให้พฤติกรรมของเจนิตาเปลี่ยนไปทำให้เธอหมกมุ่นเรื่องเซ็ก แต่ผมไม่เชื่อว่ามะลิจะฆ่าพวกเราได้พวกเราเป็นครอบครัวของเธอคุณแกลน อย่างที่ผมบอกแค่เตือนให้พวกคุณระวังตัวแค่นั้นเองมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ยังไงก็ตามคนของผมกำลังตามล่าเจนิตาอยู่อาจจะได้ตัวเร็วๆนี้ อิดมองหน้าเขาด้วยความกังวลอย่างเต็มเปี่ยม มะลิเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆแต่พวกคุณใช้คนทั้งกองทัพล่าเธอแน่ใจหรือว่า คุณก็เห็นแล้วคนของผมฝีมือดีแค่ไหนก็เกือบไม่รอดกลับมาถ้าไม่ใช่เพราะผมมีพลังจิต คุณมีพลังจิตเหรอ มาร์คยักไหล่อีกครั้ง ผมแทบไม่ได้ใช้มันเลยด้วยซ้ำตั้งแต่จำความได้เจนิต้าพยายามจะฆ่าหมอเคลวินน้องชายของผม โดยการยัดเขาใส่ลงแช่แข็งในห้องดับจิต ที่โรงพยาบาลของเราเมื่อวานนี้ ผมคงไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลอีกแล้วคุณอิดเสียใจด้วยนะครับเรื่องนี้สำหรับผมแล้วเจนิต้าเธอเป็นคนป่วยเธอต้องอยู่ห่างๆผู้คนหรือไม่ก็สถานบำบัดเท่านั้นอิดมองหน้าเขาด้วยแววตาพรั่นพรึงไม่น้อยเขาจำใจพยักหน้าในที่สุด ผมจะกลับนิวยอร์กคืนนี้ถ้าโชคดีคนของผมเจอตัวเจนิต้าก่อนที่เธอจะกลับมาลงมือกับครอบครัวของคุณ ขอตัวก่อนนะครับ มาร์คหยิบเครื่องเล่นของเขากลับคืนจากอิดก่อนผละไปชายหนุ่มอีกสองคนกำลังเดินสวนเข้ามาพอดีมาร์คนึกผิดหวังที่ไม่ได้อะไรจากชายหนุ่มผู้นี้เลยสักอย่างอิดเป็นแค่ผู้ถูกกระทำโดยที่แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ตัวนี่สิ ใครกันพี่อิด คุณแกลน เขามาทำไมไหนว่าเขาให้คนของเขาบุกรุกที่ของเราเมื่อคืนทำให้มะลิต้องตายเขาต้องการอะไร ผลงานวิจัยของมะลิยังไม่แล้วเสร็จสักอย่างด้วยซ้ำไอ้สารเลวมันหลอกลวงมะลิแท้ๆเพราะไอ้งานวิจัยเฮงซวยนั่น ไม่แน่ว่าคนพวกนั้นเป็นฆาตกรฆ่ามะลิ เงียบเถอะอ้ายอ้นนั่งลงพี่ต้องปรึกษาพวกนายสองคนมันมีบางอย่างผิดปกติ อิดรั้งแขนน้องชายสองคนของเขานั่งลงกับเก้าอี้ยาวตัวเดิมนั่งลงตรงที่เดิมที่มาร์คนั่งอยู่เมื่อครู่นี้ เขาถอนหายใจหนักหน่วงอยู่หลายครั้งก่อนจะเริ่มต้นเอ่ยถึงเหตุผลการมาของดร.แกรน หลังจากเวลาอันหดหู่ผ่านไปเกือบ10 นาทีสามหนุ่มที่หน้าตาคล้ายคลึงกันนั้นก็พากันนิ่งเงียบปราศจากคำพูดพวกเขาคงตระหนักและไม่รู้จะเอ่ยอะไรที่ดีกว่านี้ แล้วมะลิจะฆ่าเราทำไมพี่อิดผมไม่เชื่อว่าน้องจะทำอะไรแบบนั้นได้ หมอนั่นมันอาจจะโกหกเรา ไอ้เอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าสับสน พี่ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะอ้ายแต่หลักฐานที่พี่เห็นนั่นมันคือเรื่องจริง จำได้ไหมอ้นที่พี่เคยบอกนายว่าพี่ฝันแปลกๆเรื่องที่นายเข้าใจว่าพี่ฝันเปียกอะไรนั่น ความจริงคือมะลิวางยาพี่มะลิทำให้พี่ร่วมรักกับเธอทั้งคืนในคืนที่เธอยกชาร้อนไปให้พี่ลองดื่มถึงห้องคืนนั้น วันที่เรากินมื้อค่ำพร้อมกันนั่น พอเช้ามาพี่จำอะไรไม่ได้เลยพี่คิดว่าพี่ฝันไปซะอีกเลยกังวลเรื่องนี้ไปพักหนึ่งสีหน้าของน้องชายที่มองมานั่นทำให้อิดต้องถอนหายใจอีกครั้ง พอพวกนายกลับไปพ่อกับลำดวนก็ยังอยู่ที่วัดพี่อยู่กับมะลิแค่2 คนพี่ไปเรียกมะลิมากินมื้อค่ำจำได้ว่าพี่ทำผัดกระเพราไว้เรานั่งกินข้าวคุยกันเรื่องสัพเพเหระ พี่เห็นมะลิเดินหายไปในครัว จากนั้นพี่ก็ตื่นมาอีกทีในเวลาเกือบบ่ายของอีกวันพี่จำอะไรไม่ได้เลยแต่ภาพพวกนั้น มาร์คกรันเขามี มันชัดเจนมากพี่ต้องเชื่อแล้ว แล้ววันที่เขาโดนมะลิวางยาก็มีส่วนหลักฐานอื่นๆมะลิทำลายทิ้งหมดแล้ว ที่เขามาวันนี้ก็แค่อยากเตือนให้เราระวังตัวเขาเกรงว่ามะลิจะกลับมาเก็บกวาดหลักฐานทั้งหมดด้วยการฆ่าพวกเราทิ้งผมไม่เชื่อมะลิจะทำแบบนั้นทำไมในเมื่อเธอฆ่านิพาไปแล้วเพื่อให้เราเข้าใจว่าเธอตายไปแล้ว ผมเพิ่งไปติดต่อเรื่องศพมะลิกับอ้นเมื่อกี้หลักฐานก็ยืนยันแน่ว่าศพนั่นคือมะลิทั้ง DNA และหลักฐานชุดที่ใส่แม้แต่เครื่องประดับถ้ามะลิฆ่านิพาจริงเธอคงไม่มีทางติดต่อมาเพื่อให้เราสับสน แต่เราก็รู้นี่ว่าหน้าตาคนตายถูกทุบจนเละไปหมด อ้นพี่เล่ามาทั้งหมดนี่ก็เพื่ออยากให้เราช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงถ้ามะลิกลับมาหาเราหรือติดต่อมา พี่ลืมบอกพวกนายไปคุณมาร์คบอกว่ามะลิอยากได้พวกนายทั้งสองคนด้วยเพียงแต่ยังไม่มีโอกาสเขายืนยันแน่นอนว่าคนโรคจิตประเภทนี้มักจะทำตามเป้าหมายที่วางไว้จนสำเร็จจนได้นั่นแหละคนป่วยกลุ่มนี้ไม่มีทางยอมแพ้ ให้ตายเหอะพี่ไม่ได้เรียนด้านจิตแพทย์นะจะได้รับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ ประโยคนี้อิดเผลอสบถออกมาจนได้ โปรดติดตามม่านหัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ